หมออีแดงคำแรงมีบอกพี่มา โอ้สะเนหา มันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงเรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
ครับ เตรียมความพร้อมเนาะ มา เนี่ยอยู่กับพ่อห้ามนี่พ่อแม่ เวลาว่างก็เฮ็ดไป โอเค โอ้เสียงรถนะ เก็บของครับมื้ออื่น จะเลี้ยงเพลครับ พรุ่งนี้จะเลี้ยงเพล เก็บของ พี่เล็กตัดหญ้าครับ ตัดแล้วก็จะเก็บขยะไปทิ้ง เลี้ยงเพลจะเลี้ยงเพล แดดยังแห้งอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บให้เบิดเก็บครับ เดี๋ยวจะไม่มีเวลา2 วันก็ออกล่ำนะครับ ตัดข้างหน้าน้ำครับ เนี่ยครับ ตัดหมดเลย บ้านสีชมพู ก็ปิดปากลูก กระเด็นเด้ อันนี้ก็สิเมี้ยนออกไปไว้มุมพุ้นครับ เครื่องทุ่นแรง เดี๋ยวเมี้ยนไปไว้มุมพุ้นครับ ให้เป็นสัดส่วนครับ ระวังแป๊บกับสายไฟด้วยลูก ทำความสะอาดแล้วมันก็น่าอยู่ครับ ครับ แดด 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 โอ้ เยี่ยม บ่มีผ้าปิดจมูก ฝุ่นครับ ฝุ่นแฮง บ้านสีชมพู โอ้ รถไถเนาะนายก รถนายกตัวนี้ สกลนคร อีก มา ขึ้นถอยไป อ๋อ นายก โอ้นายกมาตรวจการเองตัวนี้ คน อุ้ยของแท้นะ นายกตู่ ครับ เนี่ยก็จะตัดออกไปเลยครับนี่ให้มันลง จะน่าอยู่ จะเคลียร์ตรงนี้ครับ อันนี้ครัวเก็บเบิดครับนี่ให้สะอาดสะอาด เนี่ยครับ มาอัปเดตให้เบิ้งพี่น้องมื้ออื่นสิเฮ็ดบุญเลี้ยงเพลครับ ก่อนออกล่ำครับ ทำบุญบ้าน เอ้า นายก ฮะ ทำความสะอาด
จะไปเอาตัวไหนไปเลย
ฮะ
จะไปเอาของตัวไหน
เดี๋ยวดิเก็บแถวนี้ก่อน
เอา
มาเก็บขยะพอเลย หายหน้าหายตา
ไปช่วยทำ
ยักไปใส่บ่อยู่บ้านอยู่ซอง
พรุ่งนี้จะทำอะไร
เบิ่งฮะ
พรุ่งนี้จะทำอะไร
จะทำบุญเลี้ยงเพลเลี้ยงเพล
บุญกินข้าวบ่
บ่ ทำบุญบ้าน
ทำบุญบ้าน
ครับเขามาอยู่ไหมเลี้ยง
เลี้ยงเพล
เจ้าที่ เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองเลี้ยงผีเลี้ยงบุละ นั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรแหละ เพื่อโอกาสข้างหน้าได้เป็นที่ของเราเงี้ย
พระจะนั่งตรงไหนไป
ในบ้านไง
ในบ้านเลย
โอ้ในบ้านพอ3 องค์ ครับ
แล้วของเรา
เดี๋ยวเขาจะเอาเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อน
จุดบั้งไฟได้ไหม
ฮะ
จุดบั้งไฟ
เอามีอยู่ดิอย่าว่าดิ
เอา
เอาไหมล่ะ
เอาก็เอาดิ
เอ้ย โอ้ ฝั่งละ 2,500 ดิ
รายงานดูรายงานดู
มันตั้งแต่ได้งบขึ้นอยู่
ไม่ได้ลงนานแล้วจำได้ไหม
โอ้นายกมาไว้จุดบั้งไฟด้วยอ่านตัว
เอาไม่ลงนานเลย
นะ
คนแถวบ้านเฮ้ยอะไร
ละ เดี๋ยว จังว่ากัน เดี๋ยวลุง เดี๋ยวผมจะเคลียร์ตรงนี้ ผมจะยกนี่ไปไว้นู้น
ไว้ตรงไหน
เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคนะครับ นายก ผมอยู่กับนายก ผมไม่กลัว ผมบอกแล้ว ฮะ ดี ผมอยู่กับนายกอยู่แล้ว ผมไม่กลัวใครอยู่แล้ว นายกผมยกได้ทุกอย่าง เออ ผู้ใดมาอีก <laughs> เอ้า ใคร ลุง ใครมา ใครมา เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนั้นก่อน
กรมการปกครอง
แป๊บนึงเคลียร์ก่อน เฮ้ย ใครมาล่ะ เบิ่งพี่น้อง
เคลียร์ไว้ไหน
คุ้นๆ บ่ แป๊บนึง แกะเปลผมก่อนฝั่งนี้ ผู้ใดมา ผู้ใดมา เอายังลุ้นกันพี่น้อง จวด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 